อ่าครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกับช่อง Twitty D-Clip อีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะ เรามาถึงหาดใหญ่กันแล้วนะครับ จากที่ผมบอกนะ ที่ผมสั่งของมา นี่ แล้วเดี๋ยวผมจะไปทำให้น้องๆกินดูนะครับ แล้วมาดูกันว่าน้องๆ เวลาเขากินเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงบ้างกับอาหารที่ผมสั่งมาจากในแอปขายของออนไลน์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ไป ไปกัน อ่ะครับ ก่อนที่จะไปทำนะฮะ เดี๋ยวลองมาดูก่อนนะครับ อันนี้คือของที่ผมสั่งมาจาก ในเว็บขายของออนไลน์นะฮะ จากคลิปก่อนนะที่ผมบอกไว้ว่าผมจะลองเอามารีวิวให้ครบนะครับ เนี่ยจำได้ไหมอันก่อน Ghost Pepper แต่ว่าวันนี้ผมสั่งมาอีกนะครับ อีกสองรสของเขานะ อันเนี้ย เป็นเอ่อ spicy chicken นะครับ อันนี้เป็นแบบแห้ง ส่วนอีกอันหนึ่งนะฮะ รสกิมจิจิเกนะครับ อันเนี้ย มันจะเป็นแบบน้ำนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวลอง ทำดู และอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ เป็นมันฝรั่งนะครับ แผ่นสีดำนะฮะ อันนี้เป็น Ghost Pepper เหมือนกัน เห็นเขาว่าเผ็ดนะ ผมเลยลองสั่งมาดู อันนี้เป็นสินค้าของทางบริษัทมาเลเขาทำมานะฮะ เซตเนี่ยมันจะมีอยู่สี่อย่าง ผมก็เลยลองสั่งมาให้ครบเลย นะฮะ เดี๋ยวลองมาดูกัน อ่ะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูอันแรกก่อนนะครับ อันนี้ เหมือนเดิมนะฮะ มีส้อม นะครับ แล้วก็จะมีถุงเครื่องปรุงนะฮะ หนึ่งถุง อันนี้กิมจิจิเกนะครับ ก็จะมีภายในจะมีส้อม และมีถุงเครื่องปรุง อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นผัก อันนี้เป็นผัก แล้วก็จะมีถุงเครื่องปรุง อีกอันหนึ่ง อันนี้ไก่ spicy chicken นะครับ อันนี้จะมีถุง อันนี้เป็นเครื่องปรุงนะ หรือว่าอะไรผมไม่แน่ใจ เพราะมัน ร่วนๆนะเหมือนเครื่องปรุงหมดเลยอะนะฮะ เนี่ยจะมีอยู่ ประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปใส่น้ำร้อนกันดีกว่า แล้วลองมากินดู
อือหือ ขออนุญาตนะคะ
เอาเถอะตามสบาย โอ้โหหลบกล้อง
อืม
อันนี้เป็นไง
ความรู้สึกแรกมันยังไม่อะไร แต่พอเคี้ยวไปปุ๊บมันจะรู้สึกแบบ
ฮะ
เผ็ดร้อนอะ
เผ็ดร้อนนะ
เผ็ดร้อน
อ่ะอันนี้ อันนี้ อันนี้เยอะอันนี้อะไร โชว์กล้องกันดิ ข้างหน้า เอาข้างหน้าโชว์ดิ อันนี้อะไร กิมจิ
กิมจิอะไรนะ
จิเก้
chicken เหรอ จิเกจิเกเออจิเกจิเกโอเค
<laughs> จิเก้ อ่ะ ต่อไป อ่ะ อันนี้จะเป็น เอ่อ spicy chicken
อ่าแค่เห็นสีก็รู้สึกท้อแล้ว ขออนุญาตนะคะ อันนี้อะไรนะ spicy chicken โอเค
spicy chicken
spicy chicken ใช่ไหมถูกไหมเออถูกนะถูกนะ
บอกดิ
ค่ะไม่ใช่ภาษา
เออ
อืม อันนี้ มันก็เผ็ดนะ แต่มัน
อุ๊ย
ความรู้สึกแรกมันจะออกแบบกลิ่นแบบเหมือนเรากินไก่อะ
เออก็ใช่ไง chicken ไง
ความรู้สึกหอมไก่เออว่ะ
หรือว่าจะกินอะไร
อืม
อ่ะ อันเนี้ย ghost อันนี้แหละ
อันนี้อะไรเหรอ
ghost
Ghost Pepper
pepper
อืม
ghost pepper อ่ะ
ชอบอะไรรู้ป่ะเส้นดำ
<laughs> อะไร
เขาบอกว่าเส้นดำอ่ะมันเด็ด
เส้นดำ เออ เออละ ระหว่างคนกับเส้นอะไรดำกว่ากัน
เส้นเส้นดำกว่า แต่ถ้าความเด็ดต้องเป็นคน
<laughs> เอาล่ะ เอาเอา
ใช้ได้เลย
อ่ะ
อะไรนะ เดี๋ยวถือนี้ก่อน อืมอันเนี้ยความรู้สึกแรกเลยคือแบบเผ็ดเลย เผ็ดเลยแหละ
เวลาคุณพูดคุณมองกล้องดิคุณไม่จริงใจอ่ะ
เผ็ดเลยแหละ
เผ็ดเลยอ่ะ
อืม
อ่ะ ถ้าเกิดว่าให้เลือกนะ
อืม
ให้เลือกสามรส อ่ะ
เอารสนี้
รสไหนอร่อยสุด
กลางๆ แล้วก็ มีกลิ่นหอมของไก่
เหรอ อ่ะอ่ะถ้าเลี้ยงถ้าเลี้ยงสามอันชอบ
ใช่
อันไหนบ้าง
ฮะ
อันอันดับหนึ่งชอบ เอ้ย ชอบน้อยสุด ชอบน้อยสุดอันไหน หยิบมา
ความรู้ส ส่วนนี้มันรู้สึก basic ไป
basic ไปนะ อ๋อ กิมจิ น้อยสุด
อันนี้มันเผ็ดไปแล้วเริ่มเผ็ดแล้วล่ะตอนเนี้ย
<laughs> อ๋อ อันดับสองคือ Ghost Pepper นะ
ใช่ แล้วจะต้องมีใครลองอีกปะ
ฮะ มี จะขอไปแดกเลยโอ๊ยชิบหายหยาบคาย อันแรก ชอบอันดับ ชอบมากที่สุดก็จะเป็น Spicy Chicken นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนยังไม่จบ ยังไม่จบ
อะไรวะ
อ่ะ ไม่ใช่ โอ้โห ถึงขนาด เช็ดปาก อีกอันหนึ่ง มันฝรั่ง
ของดำอีกแล้วไง
นั่นแน่แน่นอน
ของดำอีกแล้วไงให้เรา
อ่ะ มันฝรั่ง Ghost Pepper อันนี้ยังไม่เคยลองเหมือนกัน
โอ้ เหมือนอันนี้เลยนะ
อ่า ยังไม่เคยลอง
เหมือนกันมันฝรั่ง
แอมโอเลี้ยง
ฮะใครเลี้ยงสรุป
พี่นุชเลี้ยง อ่ะเลย
แผ่นดำ
หน้าตากินเป็นไง กินเป็นไง กิน
อือหือ
เดี๋ยวก็เจ็บจมูกหรอก
ก็กลิ่นไม่กลิ่นเลยนะก็จะออกแบบเหมือนพริกๆหน่อยนะ
ล่ะ
ฉุน
อ่ะ คราวนี้ลอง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 
ๆขอสองอันเลยแล้วกัน
สองอัน โอ้ยโชยพอของฟรีเลยกินจัง
ดูเสียง
อ่ะ
ฟังเสียง
<laughs> ความรู้สึกแรกบอกสิ เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกเหมือนไม่ไม่ไม่ใช่มันฝรั่งนะ
รู้สึกเหมือนไม่ใช่เหรอ อ่า
ต้องอีกแผ่นหนึ่ง
เราต้องอีกแผ่นหนึ่งอ๋อ รอบแรกไม่แน่ใจ
ฟังเสียงนะคะ
ฟังเสียง <laughs> เฉพาะรูจมูกก็ไปหมด
มันเริ่มเผ็ดร้อนแล้ว
เริ่มเป็น
มันเริ่มเผ็ดร้อนแล้ว
เหรอ
เราหวังพึ่งมันเพื่อจะให้มันหายเผ็ดอันนี้ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะคุณผู้ชมขออีกอันแล้วกัน
อ๋อยันไอ้นี่มันตลกจริงอ่ะหมดค่าแล้ว ออกไปออกไปออกไป อ่ะคนต่อไป นี
อันไหน่เผ็ดสุดขอขอ
นี่คนต่อไปคนงาม อืม
ขออันนี้กินอันนี้เลยนะ
เอาเอาเอาเผ็ดน้อยก่อนนะไล่จากเผ็ดน้อยก่อน
อ่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวจะไม่รู้รสชาติ
ลองนะ อันนี้
นั่ง
ยุพินกินอะไร
น้ำเย็นนี่
ชูโชว์กล้องหน่อยดิอันนี้กิมจิเจเกนะ อันแรก อันแรก อันนี้คนงาม
จริงว่ะ
<laughs> อ่ะ
ทำไมพี่แบบว่า
อะไร ตักเลย เยอะๆหน่อย เยอะๆหน่อย รู้สึกยังไงกันอันแรก ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน อันที่สองอย่าพึ่ง
หิวอ่ะมันหิวอ่ะ
<laughs> มันหิวอ่ะ ไอ้รสกิมจินี่เป็นไงบ้าง
ก็เผ็ด
แล้วไม่มีไม่บอกไม่มีบอกอย่างอื่นเลยเหรอ
ก็เหมือนมาม่าปกติอะรส
เหมือนมาม่าปกตินะ อ่ะ ต่อไปก็ อันนี้อะไร Spicy Chicken นะ โอเค ไป
มันเย็นนะ แต่มันแบบไม่ร้อนเท่าส้มตำ
ปากเว้ย
อ่ะ
นะ
อ่า นี่ ดูกินยังมีมารยาทไม่เออไอคนแรกดูกินมารยาทสามมาก
กินแบบผู้หญิง กินแบบ นี่กินแบบผู้หญิง
อันนี้เป็นไง อันนี้เป็นไง
อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อย
หวานหวาน
หวานหวานเผ็ดไหม
เผ็ดนิดหน่อยค่ะ
เผ็ดนิดหน่อย อ่า ต่อไป อ่ะ โชว์หน่อยดิ อันนี้กินอะไรต่อ อ่า โพส
มาดำจัง
ไม่
เผ็ดมันเผ็ดร้อน
เนี่ย เมื่อเมื่อเมื่อกี้สีแอมมันตกใส่ไง เส้นเลยดำ
มันร้อนมันร้อน
อ่ะ โอ้โห
เนี่ยดำอ่ะ
พอกินมาม่านี่มีปิดปาก พอกินส้มตำเนี่ย
เนี่ย
<laughs> อ่ะ อันนี้เป็นไง
อร่อยดีค่ะ
อร่อยดี แล้วเผ็ดไหม
เผ็ด
ลองอีกคำ เอาให้ชัวร์
เอาคำเดียวพอ
คำเดียวพอ <laughs> ฮะ
เผ็ดกว่าอันนี้
เผ็ดกว่าใช่ไหม
คำเดียวพอ
เฮ้ย เราลองให้ชัวร์ดิ
ไม่เหมือนส้มตำนะมันเผ็ดแบบ
เผ็ดอ่ะ
อันเนี้ย
อันนี้เอา เอาหยิบก่อนเลยไม่เชิญด้วย เอา <laughs> อันนี้มันฝรั่ง อ่ะ อันนี้แก้เผ็ด แก้เผ็ด
แค่เผ็ดกว่าเดิมมั้ง
กินไหมหมดชิ้นเลย หมดชิ้นเลย เพื่อซื้อไปให้ลูกกิน อ๋อลืมไปน้องเขายังโสดตอนนี้
อืมอันนี้อร่อยดี
อันนี้อร่อยดีอะเผ็ดไหม แล้วเวลากินนี่เหมือนกับเนื้อมันฝรั่งป่ะ เหมือนใช่ไหม อ่ะ เสร็จไป ออกไป ออกไป
อันนี้
เอาอีกอัน <laughs> โอ้มีแถม มีแถม อ่า ต่อไปเบียร์ เอา
อ่า อันนี้จะไม่กินนะครับสองอันนี้ตั้งไว้เลย
ฮะสองอันนี้จะไม่กิน
เผ็ดไม่เผ็ด
กินเผ็ดไม่กิน อ่ะ เดี๋ยวเบียร์ลอง อ่ะ อ่ะ ผู้ช่วยผมเนี่ย เมื่อกี้อุตส่าห์ช่วยทำ ลองกิมจิ อันนี้ที่ว่าเผ็ดน้อยที่สุด โอ้โห กินเยอะด้วย กินเยอะด้วย แล้วกินเผ็ดไม่เก่ง <laughs> อันนี้รสชาติเป็นไง
เหมือน เส้นมันออกนุ่มๆ เส้นใหญ่ๆ
อ่า อ่า
อ่ารสชาติเหมือนมาม่าทั่วไป ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
ครับ
มีความเปรี้ยวไหม
ไม่มีมัน
ไม่มีเหรอ
มันมันไม่เผ็ดเลยอ่ะมัน
อ๋อ
รสชาติมันจืดๆไปหน่อย
แต่รสกิมจินะ
อันนี้
มันไม่เปรี้ยวเหรอ ไม่นะ
ไม่ ผมว่าไม่เปรี้ยว
อ๋อ
มาม่าต้มยำกุ้งบ้านเราเปรี้ยวกว่า
เหรอ
ครับ
อ๋อ โอเค
อันนี้ เด็กๆคนไม่กินเผ็ดนะครับ
เด็กๆอ่ะ คนไม่กินเผ็ด คนไม่กินเผ็ด ต่อไปอะไร
ต่อไป
สไปซี่ชิคเก้นนะ
สีชมพูนะสีชมพู เห็นเขาว่าอร่อย ผมอยากลองครับ อยากลอง เฮ้ยทำไมเหงื่อออกหัววะเนี่ย
<laughs> คนไม่กินเผ็ด ไม่อยากลองนะ อันนี้เป็นไง
ออกหวานหวานอร่อย
ออกหวานๆเผ็ดไหม
เผ็ดนิดนึง
เผ็ดนิดหน่อย
ครับอร่อยอร่อยนี่นี่คนไม่กินเผ็ดเลยนะครับ
อร่อยนะ นี่คนไม่กินเผ็ด กินไม่เก่ง กินแล้วปากแดง อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเช็ดเหงื่อร้อนร้อนร้อน
เช่น
อากาศมันร้อน อืมอากาศมันร้อนอากาศมันร้อน
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวรอ รอโกด รอโกด คนไม่กินเผ็ด วันนี้กินโกดเออ
เดี๋ยวหาเส้นน้อยๆก่อนครับเดี๋ยวมันเผ็ดเกินไปเดี๋ยวจะ ไม่ไหวอ่ะ นี่นะครับ
อ่ะ นิดหน่อยพอ นิดหน่อยพอ
อ่ากินเข้าไปคำแรกไม่ค่อยรู้สึกเผ็ด
อ่ะ
แต่พออยู่ในปากไปสักแป๊บหนึ่งมันจะเริ่มออกพริกออกเผ็ดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะทำให้เผ็ดขึ้นเรื่อยๆถ้าเรากินหลายๆคำ ถ้าคนกินเผ็ดไม่เก่งอย่ากินนะครับเหงื่อแตกครับ
อันตรายอันตรายอันตราย
อันตรายจริงนะครับความเผ็ดมันดูนี่นะครับความเผ็ดมัน
ว่าเรียกว่าหนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน
อะไรนะ
หนึ่งล้านอะไรผมก็จำไม่ได้นะครับของพริก
อะไรสเกบิลหรืออะไรเนี่ยสโกบิล
โควิล หนึ่งล้านห้า
เผ็ดมาก
สโกบิล
แสนสโควิล
อ่าอันนี้
ลองมันฝรั่งเนี่ย
มันฝรั่งนะครับ
แล้วตัวเนื้อมันฝรั่งอ่ะเป็นยังไงจากที่เรากินอ่ะ
อ่ามันเหมือนเอามันฝรั่งมาบดแบบหยาบๆแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบ เรากินมันฝรั่งที่ว่าโรยหน้าพริกอะครับ
อืม
อ่า ครับมันไม่ค่อยเผ็ดมันฝรั่งเนี่ยมันแต่มันจะให้ความร้อนนิดนึง
อืม
ให้มันแบบออกร้อนๆนิดนึงครับมันไม่ได้เผ็ดเลย อันนี้เผ็ดสุดครับ
อ่ะ อ่ะถ้าเทียบตามระดับจากคนไม่กินเผ็ด ชอบอันไหนที่มากที่สุดเอ้ยไม่ไม่ไม่อันดับสามอันดับสาม
อันดับสามอันนี้ครับ
แน่นอนเลย
พริกครับ
โกดกินเผ็ดไม่เก่ง
เอาไว้ก่อนครับ
อันดับสองที่ชอบ
อันดับสองอันนี้ครับ
อ่ากิมจิจิเกชอบเป็นอันดับสอง
ครับ อันดับหนึ่งก็เป็นอันนี้ครับ
แชมป์แชมป์ตัวเก่าของเรา spicy chicken
อร่อย ได้ครับ อร่อยแล้วก็อันนี้ครับอร่อยด้วย
อร่อยด้วย
ครับ ขออีกแผ่นนะครับ
<laughs> ขออยู่แผ่น เออ โอเค
ใช่ไม่ใช่อันเนี้ยคู่กันอ่ะเออเอาเนี้ยคู่กันอร่อยมันฝรั่งกับไอเนี้ยเออคู่กันอ่าอร่อย
อันนี้ลองให้อ่าอันนี้นะ
คู่กัน
อร่อยครับ
คู่นี้นะโอเค
เนี้ยอร่อย อ่าคู่กันน่าอร่อย
อ่ะฮะ
ขอบคุณครับ
ก็ลองให้น้องๆเขาชิมแล้วนะครับกับ มาม่ามาเลนะครับทั้งสามรสนะครับแล้วก็ เอ่อมันฝรั่งแผ่นนะเดี๋ยวเรามาปิดคลิปด้วยกันเดี๋ยวผมจะลองชิมด้วยว่ามันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปตอนหลังอีกทีหนึ่งนะครับโอเค
พบกันใหม่
อ่าครับ วันนี้นะฮะผมชิมไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะของทางมาเลนะครับผม อันดับสามสำหรับผมนะ ก็จะเป็นกิมจิจิเก เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบกินรสเปรี้ยวเท่าไหร่ มันออกรสกิมจินะ ออกรสกิมจิ แต่ว่ามันจะออกนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ อันดับสองนะฮะก็จะเป็น spicy chicken นะฮะ เพราะว่ามันจะออกหวาน ออกหวานมาก่อนนะ แล้วก็แล้วมันจะเผ็ดตามหลังมานะครับผม อันดับหนึ่งของผมนี่ก็จะเป็น Ghost Pepper นะครับ เพราะว่ามันเผ็ดดีผมชอบ แต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆอ่ะ Ghost Pepper กับเอ่ออะไรนะ Spicy Chicken นะฮะ อันนั้นน่ะผมชอบทั้งคู่เลยนะ ชอบมากๆทั้งคู่เลย ถ้าเลือกได้นี่ก็ให้เป็นอันดับหนึ่งทั้งคู่นะครับ แล้วส่วนมันฝรั่งนะฮะ มันจะให้ความรู้สึกเผ็ดเหมือนกัน แต่ว่าเวลาเคี้ยวเนี่ยมันจะรู้สึกว่าจะแข็งๆหนาๆกว่าของที่เรากินที่ไทยนะฮะ ของทางมาเลเขาอาจจะชอบอย่างนั้นนะนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ คลิปก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก่อนจะจากกันไปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม บ๊ายบายนะฮะ รักทุกคนครับผม